สบายดีสบายดีเพ so ิงอากอยสบายดีสบายดีอาริตาสาวผมยาวเออทุกคนเมื่อกี้นี่เฮาหนับจำนวนเสื้อที่เอฟซีสั่งแลละเรียบร้อยเนาะเออเราจะจกโตก็คนสั่งนำจ้าสี่สี่สิบเอโตแต่คนอ้วนแปดโตเพราะว่าแปดโตไพอันโอนก่อนแมนได้เสื้อก่อนเนาะอนก่อนได้เสื้อก่อนเพราะว่าเสื้อพ่อพ่อเนาะสั่งเพิ่มอีก มันสาเขาขอโทษขออภัยเด้อเขาก็คิดว่าเอีสิบออุดนุนเฮานะที่แท้กับเอนี่ออซอุดนุนโอ้ดีใจจังอน,นุนแต่ยังบ่ทันโอนเมื่อน,น,อน,น,นี้นะทุกคน <c oughs> เขามาดงเฮนก็ซึซงว่าพอของขนอ้อยเองเป็นใครอีกแล้วก็เลยมานอนอยู่ห้องมอดงเฮนมาติดตามอาการให้ทานมอติดตามอาการเขาก็เลยมานอนอยู่พี่เน,นาะจกคืน2องาคืนประมาณพูแเลยเราใส่ย,ยาอะไรซอง,งเราใส่ย,ยา2ทงแล้วเนาะ จากทีแล้วบุญเฮือนจากทีแล้วบุญเฮือนคอยกับเมื่อยแหงฤทธิสมอง่อยจะขึ้นเรื่องอันอับออกนะครับเจ๊ชีเห็ดอะไรงงมาเลยมือตึ๊บคลิปกระหอนประหยัดถ่ายแต่ก็ถ่ายซะถึงบังคับเลยถึงบังคับอลิตาว่าถ่ายแล้วนะถ่ายถ่ายถ่ายลงรถเอฟซีฮูจักเดียร์ว่าเป็นอะไดๆเพราะว่าเขาก็เอาตัวจริงเขาถ่ายในชีวิตจริงอะไรได้เขาดแบบว่าแสดงเอาแต่ว่าเขาปฏิบัติเอาชีวิตจริงเลยนะปะ อาจจะออกไปซื้ออันสลิปบอให้พอเนาะสลิปอ่าบ๊แมนเราเอามาอะไรนี่บอเราบ๊อบมีแต่สลิปเนาะบ๊มีสลิปแล้วก็อีกงั้นสบู่แป้นซีฟันยาซีฟันโอเคทุกคนไปฮ่าให้เบิงเนาะซีเราบอกเขียวเตือนมาสลิปใช้เจ้าซื้อสลิปไปเขาจะว่าไปเอาหน่อยไหมบุญเดีซื้อสลิปมาได้เอาเร็วนังอันนี้ไปเอาเอาเอาเออจุ่มแขนเมาแต่นับเสือพี่น้องเออ ภายใดสาเขาขอโทษขออภัยเด้อเขาสิไปอ,อนให้ก่อนเนาะเพราะาเสือเขาผลิตบพ่พ่อเอาอเกางเกงนอกก่อนนี่แหละยท่ก่อนกันยัญญงอยู่ในบริเวณเฮื่อนอลริตาก่อนเนาะเพราะว่าญญอาริตาไปเอาส่งเขาก่อนเนาะเพื่อนสื่อเฮาเด้เขาสิอัปเดตาการพอเขาเนาะ ซาเมอดีซีเมอร์ไข่คอยกระย่องเมือกันแล้วไปตลอดเนาะแหละจากเห็ดบุญพผดว่าเป็นไข่อีกโอมีแต่แนววุ่นๆคอยกันเลยบริเวณดาวุ่นได้ยคอยก็อุกใจคือกันบริเวณคอยก็อุกคอยเลยปุ๊บเอือสลิปไปฟอกกแล้วอยู่ใช่กอดกอดอยู่ใช่เี๋เข้าไปทางใน เราจะไปซื้อสลิปแล้วก็อะไรก็เยสซีฟันแปงซีฟันอากาศก็มันหมึน้องๆตองสบู่ก้อนห <Sab u S 1> นึ่งสบู่ยาซีฟันยาซีแคลอะไรนะเพราะว่าของที่บราได้เตรียมมาเนาะว่าชิบวัือเอาอยัางไงนะทั้งอปอกผมก็เอาของอลิตาหน่อยนึ่ง้วก็เอาของเองน้ำปลาสลิปเล็กโตแพ็คหนึ่ง <laughs> เอฟมาให้นี่ตอนน้ะเราซื้อเสือในรไปซื้อซื้อกางเกงในเฮีย น ah. ่ารักเกินปืยมุ้ยเอาแบบนี้บอกว่าให้พ่อคอยบอกพ่อเขาสนักอยู่บอกให้แม่เจ้าตัวนี้เนาะเชื่อแม่นนาะเนาะแม่นนาะบอกแม่บอกบอกแล้วมีแต่พ่อจะบอกมีแต่พ่อแม่เนาะยงดีบังบังบังของพ่อคอยจองสไตล์นี่ก็พอได้ซื้อส่ข้าวใเราท้องนี้แหละเบอร์นี้แล้วเนาะ เบอร์นี่ยเอ็์เอลคันพ่อท้าเหาเห็นละมักใส่สีล้วนพี่นั่นบ่เบอร์เอ็มในยันเลาเลยแงเเนาะอาบน้ำกรลุกระอังอาจักโต้องัโต้เนสีแดงววอสีสลิปเนาะเบอร์อเท่าไรเบอร์เบอร์เอ เอาซโเอออออแบบซตเอบอรเอลเดอเาได้สลิปสลิปเนาะแอพาแอห้าสิบพันซโตดูไปห้เราเลยคนจ้คนพอดีเจเบอร์เอลพอดีเกับเอ็เอ็มยันฮิโพ่อห้าสินเงิเอ้าคือแกระตุนเออยา ไฟอาชสเปเบกักินไย่มีวะอย่าเราขอจะเอาคลิการ์ตูนในค่อยใส่เลยเอาตัวนั้นไป้อตัวนี้นซ้ำที่ตัวนหนายที่ตัวต้องาศะยพลังงนเรางดีในน้ทนทนทนทานทนกาทนทานในการฮดหยุดยุดยุดไปแปงสีฟันแปงสีเขียวแซ่เออ สเียน <kung government> <sh arp ic S 2> ีน <thing> ี่บอืมไดเออ่่ากทใส่อันอันแข็งครบอสมันเจ้าฟาใส่ดาใสดตัวจิ้งดำๆเลือเลือาดาใสเอาอ้าาใสุ่ทเขียวสปอใส่งให้าใสน้น อันนึงเอาตัวน้อยเด็กน่อยยาสิฟันเดนันอยยาสิฟนัาิฟนธรรมดาป้าจะคุยไปส่งห้ยูน่นบัดเน่เบบเอาผสมกับเอาผสมกับโดยนี่ตัวนี้แหละ มันจากสดซื่อทุเอัลโตสมุนไพรชาวทอัลโตสมุนไพรนีดินี่ใช่สมุนไพรบารมีบามีสมุนไพรเนี่ยนเท่าไหร่ายเกพามันจะมาละลายซักละลายตลอดชุดสติปยนเอาเลยเอาไหมตอสุดเลยปะปะอะไรอย่างเดียวเลย สบู่สบู่เอาหน่อเออสบู่เานอยเออันนั้นสบู่นี่เอาเด็ดต่อบอสเอาหักเอาหักก็เอาเอาเอาสบู่กันเอาแก่เลยไปได้บอยิ่ง <c oughs> นานวันยิ่งรักโฆษณาเลยโฆษณาสบู่รักเดี๋้อ เลยสุดสนายวิกตรยสี่ขบสิบแปดพันรนนแทบได้แล้วแล้ว่ด้ักเครื่องยุงมอไักเครื่องยุงมอมาอบอวะบจ้ากิสุกิจสุยังแบบสับนะอาตัวนะอัตัวบาตัวเ็จกดอาตัว อะไรสตริกไอ้ผึ่งมาเนาะไอ้ผึ่งซื้อสติกให้โรมาทั้งซีจืดเออกะใช่ไนงโน้บางทีขงเขาก็คิดว่าเห็นโบลรอยมากจืดเกินไปไปทำมาสองคนแล้วมาทำมาสองคนี่ใช่ร้านดินี่ใช่ร้าน มาสองคนกับเอาไซส์สบายดีน่าเราไซส์ก็มาเฝ้าผ่าเนาะมาเฝ้าผ่าหรือมาเฝาลิตาแซดดี้ก็ยากมาแต่ว่าแซดดี้เขาว่าเจ้าหน่อยเกินไปจะมาบุหรี่เผื่อมันก็จะนะจะเด็กหน่อยเกินไปสำหรมันดื้อเนาะเราจะไปอัปเดตอาการพ่อของเราปันนี้เราตื่นแล้วบอตอนนี้เราหอน้องมอแล้วเนาะ อยู่ห้องเก่าที่พอลิตาเคยอยู่นะทุกคนเอาเัางแร่ลงอาลงไาใช้เอาไปใช้เงี้ยงไาใช้สิไปน้ำจ้าออลิตาค่ะสิไปอันไปดำหนาไปซอยเลียกทางเฮือนอลิตาอ๋อแค่นี่ลงอ่ะ,อะจับกละอันนี้สิคนหนึ่งสมีอยัางซีกับอันนี้โอ้ <c oughs> <c oughs> ค่ะทรงเสือไปสว่นม oh. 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 ีคูปอีลินน้ำนี่แหละยังรินน้ำบ่โหจักละอลิตาโอ้โหว่าจะมาตั้งโมงนั่งเลยไหมโหแข่งคเสือเย็นเย็นน้องแเสือตัวเองเอาสีดำนี่เอาสีดำนี่มาเออสีดำเบ์ โปรโมทเสื่อนำอันนี้ไม่เขิ่อนฮะบอาก็ย่าบูไดไปลินอะอ่ะภาษายัรมินอะภาษาเมื่อไหรยันไปดุวนเอาก็แล้วเสียไปเลยม่อเง่อยางไปเมื่อไอ้ไอๆทิไปซี่นี่มาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพเป็นยังขึ้นมาเลยเขาข้างกหลังไปเพอาสบายบพรหอบเงินมาเขาได้หอบเงินมากกับติโตกับีาพันี่แหละคอยกับบมีนะ ไปกันเลยแต่อีจฉาหน่อเลยนี่แหละทุกคนเราจะาให้ดูขอเราไปเองหล่อเองสบายอยู่ห้องเก่าที่เพอรลิตาเคยอยู่นนะเอาพออยากไปน้ำพะวาเอาก็ะข้าขอขอคอออกไปบ่ได นี่ก็คือไปกวนเรือนแล้วเป็นอะไรพอไม่ฮะ่มียัง่ามียังอีกเลยปกติปกติดีอยู่ห้องเก่าที่พอลิตาเคยอยู่นะทุกคนต้องันที่พอลิตาก็อยู่นี่แหละคืนหนึ่งซองคืนห้องพิเศษวันนี้คืนละแสนกีบอมคืนละแสนใส่สลมไปซ้มปองเลยนะปองหน่อยซององแล้วก็ปองใหญ่นี่ให่เสือององ่ได้เป็นยังก่อน นาอนาแม่คือบวงับมันห่ออันบองับผัดแม่จะบวเป็นงับแม่บวเป็นงับแม่จะจับงับตัวไหนงับตัวไนีงับตัวใดันหนอยออาอเรด้ตัวนี้นี่แหละอันนี้พะห่มนี่ก็คือลืมอยู่เพื่อน แล้วก็ให้อันอ้ายฝากมาน้ำรถดซานน้ำดูดิซานเนาะนี่แหละบริสบายตลอดเฮ็ดบุญและผดว่านาทีที่ได้บุญผดายบาปอีกสุขภาพเนื่อบริสุขภาพบรดีบเกี่ยวนะการเฮ็ดบุญก็คือเฮ็ดไปให้กระทังพระธาตุพระเนาบุญมันได้สุขภาพแบงแห้งทางสุขภาพเอ้า่อนคลายใส่สุขภาพเสลิปใช้เบิ่งสลิปหรอใช่ อืออืมชลิแลวนี่อันนี้เคื่องยาซีพอรซีฟันจะกินเข้าจะอออกไปสือ่อเออจะกินยังกระบอกเลยเด้อไข่ซำหึอ,อันนี้ประมาณจังมือเลยพ่อ,พอแต่แต่ขึ้นวีง่งวี่งกระไปมากเลอยอ MRI แต่แต่ผูกออมันลงมากกันยังไข่อีก บมีเห็นละงงปะเนี่ทาาอรถอะไอาบอบอบ้งาาอลุาาเพราะว่าวเขาก็เลยแปลว่าอยู่เพื่อนกับแปลว่ามันอยู่ซอกลีผูพผู้ดีปั่วอะไรกับผู้ดีดอกกับปั่วเองมีตะกินยาทุาเล่าอลไรกับดีน้อหนึ่งแล้วมันเป็นไข่อีก<ม>ก็เลยมานอนอยู่ห้องมอให้มอติดตามเบิ่งให้ช่นะองสามมือผู้ละจังซีนะมอ<ม>บอกอันเมื่อยย่งได้เลยเมื่อยยงนั่นเนาะ ให้พอไข่ไข่แล้วก็เมื่อแล้วแหละดีแล้วพอเอ๊ะออกออกเพิ่มอืมทความแข็งของเห่าอ,อันนี้เนี่ยอริตะออกหน้าออกชวนเขาก็เลยบอกไปเนาะทาซื้อของกินให้พ่อก่ออย่าไปดําหน้ายู่บได้ไปเด้ <laughs> ไปลบไปลบมาพี่กระเทินเนลบไปลบมาพี่กระเทิน,ทนให้พาไซไป <c oughs> ตอนนี้เข <c oughs> าออกมันออกคำเลย เอาจะไปซื้อผ้าเย็นมาเสโตใโตเราไข่ึ้นอีกเลยวขน้น38นี่แหละตอนกวดสามสิไข่้นโบแหงนี่แหละหงมโองอาจจะพังทงซื้อผ้าเย็นกับยาวิตามินผ้าเย็นโบมีนะทุกคนนี่ฮะนี่บโบมีผ้าเย็นเฮาเอารถจากอริตามาเนาะเอาก็เลย ให้อริตาขี่รถใหญ่ไปอริตาอ,ออกไปนาอชออกไปสือพายเย็นก่อนไะข้ค,คืนบ่แห้งไข่บ้านี้แหละไข่ซ้ำเหือไปตลอดอยู่เฮือนก็บ่ม,มีผู้ติดตามก็เริ่มอยู่น้ำมอะนะเาเนาะเมื่อยน,นี่ได้โอ้ยอยากให้เราดีไวๆยาอันหนึ่งได้ยังอันหนึ่ง ได้ยาป่ะอาณาน้อซื้อยาอยู่ใช่ปะเขาจะซื้อยาวิตามินไปให้เราอมเนาะเราปาปากแห้งๆอยากอมยาวิตามินการยาอันนี้นะครับเจ้าก็กบุญลงส่งเลยครับ นี่เล้วา็ขึ้นบเสร็จวได้กระไรนะคันแอมให้ย็นเสร็จลูกลูกใส่หนักผัดชีน้ำเพียแค่เย็นอยู่แล้วเนาะมัดแนวเย็นเลยจังไ ม่องถมปาบอกเจ้าเลยดิเจ้าพันยังไป่เสื่อคนถอคนวันบัพังความำชอ่เลยวันไดกจับฉีดพังความทางเลยมีแห้งบ้าเช็เ็จตลอด เสื้อเสือ้อทำอือ่นเขาจะไปแพ็กให้คนที่สั่งก่อนเพราะว่าเสีอบบ่อพ่อใช้ไว้เลยอะไยนะห้องก็สสะดวกสบาย ดับหน้าปนเราดับหน้ากองกนบอกใ่อรตาเหอะไรอราเป็น่าโรดเามาเราเราลกกากะเจนแล้วลูมาเป็นหม่าเป้ขีนี่แหละทุกคนมาแต่ลกกะอาาลกกะจะเปกัมเหกกะนาิินเ ถ่ายคลิปป่ะใช่นี่นนแหละทุกคนนะจะออกไปซื้อของกินให้พอ่อเ <c oughs> ด็กน้อยเบิึงเราจะไปซื้อของกินให้พอ่อ,พอแล้วเราก็ไปชวนนาเดียมาได้จ้ะน่ยเอ๊ะนาเดียจินนี่ม่เทามาท้ามกินที่เพราะนาเดียหูแล้วว่าเราอยู่นี่หมแล้วจิน่ากระเล่นมากเลยมันเปิดไปดำน้าสบักอืมนี่แหละพี่น้องเราจะไปซื้อของกินแล้วก็ให้ มวนบ่าไปดำนาใช่อรือเปล่ามวนลายคือลมคานเหรอคือว่าลมคาญลำคานใครก็ไม่ใส่ลำคาญไม่ใส่กับอันน้ำวานเลยก็เป็นยังคือลำคานเขาวาลายเขาใส่ผ่าใส่คนเบาเบาคือเจ้าเลยเบาเบาแล้วเขาสมมติเขาเบาลายแล้วก็เขาใส่ก็ห้องไปเลยเจ้าวลายมิดแน่คือเจ้าเลย เอาไปอะไรก็ได้ไปเื้อของกินในฟอกก็ได้บายบายคลิปหาเราจะก็นาชิตายอัปเดตจะนะฮะเดี๋ยวทำไมคลิปหน้าบบแบบว่าเรื่องเสือนะไหมเสือบ่าโอ้ขอบใจทุกคนทุกคนเด้อที่อุนนุนตอนตอนมาเชียรไปเชียร์หน้าว่าเขาฝากบอท่านถ้าไพ่โบได้เสือที่โอนเงินแล้วเขาชีเร่งให้โอนค่อยๆลองให้มันละเอียดไพ่โบได้แล้วท่วงรถหน้าเสืออย่าไปเบาได้พวกเฮาเฮตะบิดแล้วมันไป จะเป็นอะไรเนาะฉับซนเนาะฉับซนเธอนากระชื่วางแลนด้ดีโมคือระบบเขาได้เนาะเขาเลยระบบเขาแล้วเขาจ้างตัางหาอันนี้เขาระบบเอาเองฮองม้งออสัยจดขอบใจทุกคนเด้อที่สนับสนุนเสือบายบายเสืออลิตาใส่เบอร์อีกแอลเด้ออลิตาสูงหน่อยเจ็ดสิบเอกแอลงามเลยคนก็งามสองอาอีกขี้ต้มอ้าวไม่เค่บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเซอัปเดตใหม่ มันนีจ่จะชินอนใช่มา,มานอนฟรีบ่ะนอนเป็นลมนจะวะยันว่าอยากแล้วแต่อยานพอแมีจะห้นอนบ๊ายบาย